ขอบอกเลยครับท่านผู้ชมครับ ข่าวหลายๆข่าวนะที่คนก็ว่าตื่นเต้นหรือว่าน่ากลัวน่าอะไรพวกนี้นะผมชอบดู
อ้าว
มันยิ่งกว่า <laughs> เหมือนกับดูละครดูอะไรพวกนี้นะมันสนุกมันตื่นเต้นมีความระทึกใจนะฮะ มีเรื่องที่เรายังไม่รู้อะไรอีกมากมายนะฮะ แต่ มีข่าวหนึ่งที่ผมขยะแขยงมากจนผมดูแค่พาดหัวพอดีเห็นพาดหัวปุ๊บผมเปิดเปลี่ยนเปลี่ยนหนีเลยไม่ดู
อืม
นะฮะพ่อฆ่าลูกโอ้โหและฆ่าไม่ได้ นะฮะฆ่ามาสี่ห้าคน
แล้วไม่แล้วไม่มีความรู้สึกอะไรเลยแล้วทำไมไม่ติดคุกอ่ะ
ฆ่าแล้วก็ ก็นี่นะเพิ่งเพิ่งเขาจับได้เพิ่งจับได้ถ้า
ฆ่าโดยด้วยวิธีไหน
ก็หลายหลายแบบหลายแบบผมไม่ได้ผมแค่ฟังข่าวผมก็
เขาเป็นโรคจิตหรือเปล่า
สงสัยนี่แหละที่ผมจะถามพี่พัชนีตรงนี้นะ
อืม
มันมีไหมมือที่บอกบ่งบอกเราว่าหนึ่ง มีแนวโน้มจะเป็นโรคจิตนะฮะมือที่มันบอกมาเลยมีไหม
อืมอืม
สอง โดยทั่วไปนี่โอเคถ้าไม่เป็นโรคจิตใช่ไหมฮะมันก็น่าจะเป็นคนที่
อืม
เครียดง่ายหรือประสาทประสาทระเบิดอะไรง่ายๆมันจะมีเบาะแสไหมเพราะถ้ามีเบาะแสอย่างนี้นะครับบางคนที่มีมือลักษณะนี้เขาจะได้ระวังตัว
อืม
นะฮะ อาจจะไปเปลี่ยนมุมมองเปลี่ยนทัศนะไปนั่งวิปัสสนากรรมฐาน
อืม
จนกระทั่งแบบว่า
อืม
แม้คุณจะมีพื้นฐานทางอารมณ์แบบนี้
อืมอืม
แต่คุณก็รอดจากมันไปได้นะฮะ
อืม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 
เหมือนพี่จะมีไหมเผื่อจะเผื่อจะได้เตือนภัย
ค่ะ พี่ถามก่อนว่าเขามีแฟนมาหลายคนเนี่ยเขาอยู่ทีละหลายคนหรือว่าเลิกทีละคน
โอ้หลายคน อยู่อยู่อยู่กันแบบต่อๆกันไป
แล้วเลิกกันไหม
ไม่เลิก
อืม
ไปไปคล้ายๆมีหลายๆเมีย
อ่าพี่มองว่าผู้ชายคนนี้น่ะจะต้องเป็นคนเครียดง่าย
มีหลายเมียหลายลูก อ๋อ
นะคนที่เครียดง่ายเนี่ย คนที่เครียดง่ายเนี่ย หลายอย่างมากที่จะนำพาเรียกว่าความหายนะมาสู่ตัวเอง
อืม
เรื่องหนึ่งคือเรื่องแรกคือสุขภาพ
อืม
พี่ดูลายมือลูกค้าคนไหนเครียดง่ายมะเร็งทั้งนั้น
โอ้อันนี้อันนี้
มะเร็งมันคู่กับความเครียด
อันนี้สำคัญเลยนะเออ
นะคะ ฉะนั้น นะคะการที่เข้าทำเข้าหาธรรมะของพระพุทธองค์ไม่ใช่ เราจะต้องลางานไปนั่งปฏิบัติไม่ใช่
อืมอืม
นะคะไม่ได้แบบนั้นเลย
ครับ ครับ
นะพี่มองว่าไม่ใช่ ชีวิตประจำวันของเรานั่นแหละ
ครับ
นะคะ เราอยู่ในศีลพันนี้เราทำร้ายชีวิตสัตว์ไหม
อืม
เราทำให้จัดให้สัตว์เนี่ยเจ็บไข้ได้ป่วยไหม
อืมอืม
ฆ่าเขาไหม
อืม
นะคะ ข้อหนึ่งข้อสองเราไม่รู้พี่อาจจะผิดนะข้อลักทรัพย์หรือพูดโกหกพูดโกหกบางทีการทำการค้าเนี่ยมันก็ต้องมีบ้างนิดหน่อยแต่เราก็ไม่ได้ทำให้ใครเดือดร้อนไปหลอกเขาอะ
อืม ไม่หลอกไม่หลอกเพียงแต่ว่า
อ่าไม่ไม่เราบอกว่าตอนนี้เราซื้อมา
เราพูดไม่หมด
เราพูดไม่หมดอะไรนะอ่ามันธรรมดาคนทำการค้าเนี่ย
<laughs> เอ๊ยยังไง เออคนทำการค้าส่วนมากจะอย่างเงี้ยของนี่ดีนะดีนะเดี๋ยวไปไปพูดข้อเสียมากๆขายไม่ออก
อ่า มันก็ต้อง อ่าก็ ไม่ ไม่ ไม่ใช่ ไม่ใช่หรอกนะคะมันก็ต้องของนี่มันแพงนะช่วงนี้หายากอะไรครับก็มันก็มีบ้างธรรมดา
อ่าอ๋อ อ่า
นะคะคือหนึ่งเราไม่ลักทรัพย์
อืม
นะคะเราพยายามไม่พูดปดนะคะพยายามแต่ข้อนี้นะข้อสามอ่าศีลข้อสามเนี่ยมันได้อยู่แล้ว
อืม อืม
นะข้อสี่ข้อสี่กับข้อสองนี่มันจะคล้ายๆกันนะพี่จำไม่ได้ลักทรัพย์กับลักทรัพย์กับพูดมุสาอะไรเนี่ยมันอาจจะสลับกันเอาข้อสองลักทรัพย์โอเคอันนี้
อ๋อข้อข้อสองลักทรัพย์ ข้อสามข้อสี่เนี่ยมุสา
ไอ้ลักทรัพย์เนี่ยเราไม่ลักของใครอยู่แล้วนะคะแล้วก็
อ่า ครับ
ข้อสี่เนี่ยมุสาการค้าต้องมีบ้าง
ครับครับ
นะคะแล้วกินเหล้าอันเนี้ยมัน สามารถที่จะทำกันได้นะคะก็เลิกอ่าคือเลิกซะหรือว่าไม่รู้นั้นแล้วแต่
ครับ ใช่
นะคะก็ให้น้อยที่สุดอะนะคะ
สุราอย่าไป
อ่า
ดื่ม
ดื่มพอดื่มแล้วก็จะขาดสติ
ใช่เรามาดื่มกัญชาดีกว่า
ฉะนั้นเราพยายามอยู่ในศีลและสิ่งที่สำคัญที่สุดคือท่องคาถาว่าช่างมัน
เออ
ปล่อยวาง
ครับ
ไอ้นี่ก็ช่างมันเออมันมันแตกแก้วมันแตกไปแล้วเออช่างมันแตกไปแล้ว อะไรที่มันเอาคืนไม่ได้แล้วเราก็จบปล่อยกันไป นะคะแค่นั้นเองเราไม่
พยายามหาคาถาประจำตัวถ้าถ้าถ้าเราจะมีลายมือเดี๋ยวพี่พี่จะชี้นะฮะ
อ่า อ่า ค่ะ
คนที่เครียดง่ายนะฮะ
อ่าเราไม่เครียด
คนที่มีแนวโน้มจะเป็นโรคจิตอะไรพวกนี้นะฮะ
อ่าอ่าใช่ใช่
ถ้าเรามีเดี๋ยวเราพอเห็นตรงนี้ที่พี่เมย์จะว่าเนี่ยเราก็ต้องพยายามที่จะหาอะไรก็ได้
อืม
อย่างที่เมื่อกี้ที่พี่เมย์แนะนำก็คือว่าพยายามหา keyword หาคาถาประจำตนเลย
อืมช่างมันอย่างเพื่อนยืมเงินพี่ไปสองล้านเมื่อก่อนนี้
นะฮะ เออ เออเออโอ้โหเออโหเครียดเว้ย
นะคะ ยืมไปสองล้านเขาเดือดร้อนมา
เออ อ๋อ
นะเขาเดือดร้อนมาแล้วเขาก็เคยช่วยเหลือเรา
เอออ๋อ
นะคะเอาเดือดร้อนมาให้ไป
อืม
เงินสดๆ
เออ
เดี๋ยวขายที่ได้แล้วมาให้นะ
เออ
อ่าไม่เป็นไรเอาไปเลย
ครับ
ไม่ต้องทำสัญญาเพื่อนนะเพื่อนสนิทนานมาแล้วนะ
เออเออ เออครับ
อ่าเสร็จแล้วพอขายที่ได้เหลือตั้งเยอะแยะ
มันมายัง
ไม่ใช้ พี่บอกเฮ้ยต้องใช้เงิน
เออ
มันบอกว่าพอดีต้องไปใช้อย่างนู้นอย่างนี้ พอถามสองสามคำ โอเคจบ ไม่ต้องคุยกัน
ปล่อยเลยเหรอ
พูดพูดไปพูดไปก็ทะเลาะกัน ทะเลาะมันมันมันก็ไม่ใช้ ไม่ทะเลาะโอเคนะแกกับฉันจบกัน
โอ้นี่มัน
ถ้าชาติที่แล้วฉันเอาฉันของแกมาฉันใช้แก แต่ถ้าที่แล้วฉันไม่ต้องแกมาต่อไปแกก็ใช้ฉัน นะ เท่านั้นเองจบ
โอ้นี่มันมันเพื่อนแบบ <laughs> มันเล่นยืมไม่ให้
อ่า อ่า
ยืมยืมไม่คืนเลยเหรอสองล้านเนี่ยนะไม่ใช่ไม่ใช่สิบสิบยี่สิบ
ค่ะ ก็เขาก็เคยช่วยเหลือเราเคยให้ยืมเงินให้เราไปซื้อที่ซื้ออะไรเราได้มากกว่านั้นเขาก็เคยยืมแต่เราก็ใช้เขา
อื ม
โอเค
ก็เราก็ต้องทำ
นะบางทีเนี่ยท่านเนี่ยตอนเนี้ยติดหุ้นดู
อืม
นะอย่างพี่พี่วัชนีก็ขาดทุนไปสามแสน
ครับ อืมอืม
กูหนีก่อนละ
อืม
อ่าโอเคปล่อยละ
เอาต้องปล่อยต้อง
ก็ขาดทุนไปสามแสน ไม่งั้นจะหนักยิ่งกว่านี้แค่นี้แล้วเราก็ปล่อยวางชีวิตมีความสุขใช่ไหมคะ
อืม อืม เออ ใช่ใช่
ทุกอย่างคือการปล่อยวางแสดงว่าผู้ชายคนนี้ เขาเครียดอะไรฝังใจนะคะแล้วก็
อืม
เส้นสมองเขาต้องเป็นอย่างนี้ด้วยนะคะ
ครับมีแนวโน้มนะฮะ
ค่ะนะคะใครก็แล้วแต่นะคะ
ของคนคนนี้
ที่เส้นสมองเนี่ยนะคะ เรียบมาในลักษณะนี้
ครับ
เขาเรียกพวกนี้ลงเนินเนปจูนเลย
อ๋อ อ๋อถ้าไปลงเนินเนปจูนตรงนี้
นะ อ่าแล้วบางทีมือนิ่มและเส้นละเอียดมากๆพวกนี้จะเซนซิทีฟ
อ่า อ๋อ
ง่าย นะหรือไปเจองานที่ปัญหาเยอะอย่างเงี้ยนะมันจะลงมาตรงเนี้ยพวกนี้จะเครียดง่ายแล้วเส้นในลายมือจะยิบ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 ไปหมดแล้วเส้นปัญหาจะเยอะไปตรงไหนก็เจอปัญหาไปตรงไหนก็เจอปัญหาฉะนั้นมันก็ทำให้ชีวิตเขาไม่มีความสุข
อ๋อ อ๋อ
ฉะนั้นเราให้หาความสุขใน ชีวิตประจำวัน
อืมเป็นสิ่งที่ทุกคนต้องเจอนะฮะส่วนคนที่นะฮะอย่างที่เคสคนนี้ที่เรายกเป็นตัวอย่างเนี่ย
คือเขาเครียด
ผมว่า
นะทำให้ชีวิตเขาไม่มีความสุข
และที่สำคัญเขาไม่มีสิทธิ์อะไรทั้งสิ้นต่อให้เป็นลูกของเขาที่เขาจะไปฆ่า
อืม
นะฮะเขาไม่มีสิทธิ์ที่จะไปทำลายจิตวิญญาณดวงจิตของคนอื่นนะฮะ
โอ้เขาจะต้องไปใช้กรรมอีกเยอะมากหนึ่งคนก็ห้าร้อยชาติอ่ะเขาจะโดนถูกฆ่าตายอีกกี่คนน่ะหนึ่งคนก็ห้าร้อยชาติแล้ว
อืม
เขาจะต้องโดนถูกฆ่าตาย
อืม คนนี้นะ
แน่นอนค่ะ
อืม
อีกห้าร้อยชาติห้าต่อหนึ่งคนนะ
อืมนี่นี่ฆ่าลูกตัวเองแปลกมากนะเป็นประหลาดมากเลย
เขาคงเครียดอะไรของเขาอะ
ปกติฆ่าฆ่าคนเออ
นะคะไม่ไม่เห็นลายมือ ได้เห็นลายมือจะตอบได้ฉะนั้นเรื่องความเครียดอย่าอย่าพยายามเอาเข้าตัวนะคะ
นะครับ นะฮะ ครับ
แต่ท่านพี่จะบอกเคล็ดลับให้
อืมอืม
นะคะ เวลาเนี่ยนะคะเรายังหนุ่มยังสาวอยู่เนี่ย
ครับ
นะคะอายุยังประมาณยี่สิบ สามสิบ สี่สิบเนี่ยมีแรงเนี่ยพยายาม ไม่ว่าเราจะทำงานหรืออะไรพยายามหารายได้เสริม
อืม
อย่างน้อยๆคุณเก็บที่ดินสักสองไร่พอ
อืม
นะคะอาจจะว่าที่ดินตรงเนี้ยตอนนี้คุณอายุสักสามสิบ
ครับ
กรุงเทพคุณไม่ต้องไปเก็บหรอกมันแพง
อืม
คุณไปเก็บแถวเพชรบุรีราชบุรีอะไรเนี่ยที่มันติดถนนน่ะ
อืม
นะคะไม่ต้องถึงถนนใหญ่ถนนซอยก็ได้นะแต่ซอยที่เจริญหน่อยหรือถ้ามีโอกาสติดถนนใหญ่ได้ไปตอนนั้นซื้อไว้สองไร่พอคุณอายุสี่สิบ
อืม ครับ ครับ
ที่ตรงนั้นไร่ไม่ต่ำกว่าสามสิบสี่สิบล้านคุณก็มีเงินเกือบร้อยล้านแล้ว
อืม
ถูกไหมคะไว้ใช้ยามเกษียณนะ
ก็เรียกว่าโดยทั่วไปนี่ที่ดินมันจะขึ้นไปตามระยะเวลา
อ๋อมันขึ้นอยู่แล้วค่ะไม่มีที่ดินที่ไหนติดถนนใหญ่แล้วมันไม่ขึ้นหรอก
อืม
ถนนใหญ่ยังไงมันก็ขยาย
อืม
แถวเนี้ยแถวบ้านพี่ข้างในเขาขวางมาก่อนไร่สองแสนพี่ไม่ซื้อเดี๋ยวนี้ขยายสี่เลนหมดแล้ว
ครับ ครับ ครับ
เห็นไหมฮะมันขึ้นราคาฉะนั้น
นะ
พยายามกัดฟันซื้อที่ติดถนนไว้ให้ได้สักสองไร่
อืม ครับ
นะคะและอีกคนนึงบางคนก็บอกว่า เอ่อเดี๋ยวหนูจะเก็บเงินซื้อบ้านสักเนี่ยทำการค้าดีจะซื้อบ้านสักยี่สิบล้านซื้อในหมู่บ้าน
อืม
นะคะพี่พี่ก็บอกว่าเออระหว่างซื้อที่ในหมู่บ้านยี่สิบล้านเนี่ย คุณเอาเงินยี่สิบล้านตรงเนี้ยนะคะพยายามเก็บหอมรอมริบซื้อแต่ที่ก่อนได้ไหมติดถนน
อืม
สักไร่หนึ่งและสองไร่เอาติดถนนถ้าหน้ากว้างได้ยิ่งดี
อืม อืม
แล้วค่อยๆปลูกเป็น ห้องก่อน
อืม
นะแล้วทำฐานสองชั้นแล้วค่อยๆต่อทีละหน่อยละหน่อยมันก็ไม่แพงแล้วที่ตรงนั้น ราคาก็ขึ้นต่อไปข้างหน้าเราสามารถทำการค้าได้
อืม อืม
ดีกว่าไปนอนอยู่ในบ้านแล้วให้คนใช้อยู่
อืม พูดแล้ว
ถูกไหม
พูดพูดแล้วแหมมันเสียแทงใจแล้วกันนะฮะ
อ่า
คนกรุงเทพหลายคนก็เป็นแบบนี้นะฮะ
พี่พี่ อ่าฉะนั้นพี่คุณเอกเห็นไหมคนรวยๆที่เขามีปั๊มน้ำมันน่ะเขาจะปลูกบ้านหลังใหญ่ๆอยู่หลังปั๊มอ่าเห็นไหมนั่นนั่นเขาคิดถูก
ส่วนให้คนใช้อยู่ ครับ ครับ อืม ครับ
นะคะอืม
อันนี้ก็เรียกว่านี่นะฮะก็แล้วแต่ก็เป็นทางเลือกนะฮะที่พี่จะให้คำปรึกษาต่างๆนานาให้กับท่าน
อืม ค่ะ คนเราเนี่ย มันที่มันจะเครียดคือเครียดที่ตรงไม่มีเงินเนี่ยแหละ
ครับอื
นะคะ ไม่ไม่มีเงิน
ม
แต่ถ้าเรามีที่ทำมาหากินล่ะ
อืม
ติดถนนสักไร่หนึ่งยังไงคุณก็ขายได้
อืม อืม สำหรับคลิปนี้นะฮะก็ขอ
อืม
พูดเตือนทิ้งท้ายนิดเดียวนะฮะใครที่มีเส้นสมองนะฮะเรียบ
ค่ะ
แล้วก็วิ่งไปที่เนินเนปจูนนี่นะฮะนะทั้งซ้ายทั้งขวาใช่ไหมฮะ
อ่าไม่ใช่เรียบอะค่ะหมายถึงว่าตก
ตก
อ๋อเรียบใช่
มันเล่นเส้นเส้นสมองเรียบด้วย
เส้นสมองเรียบก็คือเครียดง่าย
ครับแล้วก็ตกไปที่เนินเนปจูนนี่นะฮะ
เนินเนปจูนยิ่ง double เครียดก็ไปใหญ่
ท่านต้องระวังตัวอย่างสูงนะฮะ
อ่าแล้วก็เส้นละเอียดละเอียดยุบยิบยุบยิบคิดมากนะระวัง
ครับ ใครมีทำนองนี้นะฮะ
ฮะ
รีบรีบเลยนะฮะรีบปฏิบัติธรรมหรืออะไรแล้วแต่หาทางช่วยเหลือตัวเองให้ได้
คือคำว่าปฏิบัติเนี่ยนะคะก็
ครับ
ยึดถือธรรมะของพระพุทธเจ้านะคะก็เข้าไปดูตามเน็ตก็มีเยอะ
ครับ ครับใช่
นะคะนั่นแหละนะคะทุกคนต้องตาย
ครับ
นะคะเมื่อจะตายไปแล้วเงินทองท่านมีล้นเหลือท่านเอาไปไม่ได้เลย
ครับ
ให้นึกถึงเอาแค่มะม่วงแล้วกัน
อืม
ออกดอก
อืม
แล้วเดี๋ยวฝอยมันก็ร่วงเหลือแต่ลูกเล็กๆแล้วมันก็โตมาโตโตมาแล้วมันก็จะสุกสุกแล้วมันก็จะเน่าแล้วมันก็จะร่วงหล่นไป
ครับ อืม อ๋อ เป็นอย่างนั้นแทบทุก
ทำอย่างนั้นทุก
ครับก็เหมือน
เหมือนคนก็เหมือนกัน
ครับ
นะฉะนั้นเงินทองเอาไปไม่ได้
ครับ
เอาไปได้แต่บุญกุศลและความดี
อืม
ผ่านประตูนะพอเราลงพอเราตายแล้วต้องผ่านประตู
อืม
ประตูนะเขาก็จะมีคนเก็บมีบุญไหมมีบุญไหมถ้ามีบุญไปประตูนี้ถ้ามีแต่บาปก็ถีบไปเลย
อืม อืมนะ
ถูกไหมฮะเหมือนเหมือน เหมือนเราเนี่ยจะเราจะมากินอาหารภัตตาคารคุณมีเงินไหม
ครับ อืม
เหมือนกัน
อืม ชีวิตหลังความตายใช่ไหม
บางคน ชีวิตหลังความตายเขามีบุญไหมมีบุญก็เชิญค่ะ
อืม
ถ้าไม่มีไปมึงไปนู่นเลย
อืม อืม
อืม
ติดสินบนเขาได้ไหมติดสินบน
ไม่มีค่ะ
ไม่มีติดสินบนใช่ไหม
เขาไม่มีติดสินบน
<laughs> เออนะครับ
โอเคนะคะพบกันใหม่คลิปหน้าค่ะคลิปนี้หมดแล้วนะคะสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ